นะตรงนี้เป็นกรอบแนว รับนะครับ เป็นแท่งโดจิ เดี๋ยวเราจะดูซิว่ามันจะหลุดแนวตรงนี้ได้หรือเปล่า นะครับ จะดูซินะครับว่าจะหลุดแนวกรอบนี้ได้หรือเปล่า แท่งก่อนหน้าค่อนข้างแข็งแรง นะครับ พี่อัยมาเข้าออเดอร์อีก อ่า กี่ออเดอร์วะ เข้ามาอีก สองสาม ออเดอร์นะครับ ปิดบวกเพิ่มอีก สามสิบ กว่าเหรียญ เดี๋ยวเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ จะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์ ไม่น่ารอดจากแนวนี้นะครับ แท่งนี้เหมือนจะ ยืนยันว่ามันสร้างกรอบการวิ่งตรงนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเข้าออเดอร์หลังแท่งนี้เลยสักหนึ่งแท่งนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แท่ง The Final นะครับ เป็นกรอบการวิ่งที่เรามองเห็นนะครับ แล้วก็แรงขาย ลงมาถ้าจะลงมันเบรกลงไปแล้วนะครับ แท่งนี้ยืนยันให้เรานะครับ ว่าตรงนี้ นะฮะมีแรงซื้อรออยู่จริง เดี๋ยวพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ buy หลังแท่งนี้ ดีดลงมา ถ้าดีดนะครับ ถ้าไม่ดีดเดี๋ยวไปรอ The Final เลยครับ ไม่ดีดก็ปล่อยครับ แต่ยืนยันนะครับว่าแนวนี้มีแรง แรงซื้อรออยู่บริเวณนี้จริงนะครับ เราจะอ้างอิง แนวนี้นะครับ ถ้าได้ The Final ก็จะเข้านะครับ ด้านบนก็มี แรงเทขายนะครับ ด้านล่างมีแรงซื้อนะครับ รอใช้เวลานิดหน่อย แต่ว่า น่าจะคุ้มค่านะครับ เราไม่ เราไม่กดไปเรื่อยนะครับ กดครึ่งๆกลางๆนี่โดนมาเยอะต่อเยอะแล้วนะครับ ปล่อยมันนะครับ ถึงแม้แนวโน้มจะ ถูกส่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แนวโน้มมันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวไปรอ The Final เลย จะได้ไม่เสียระบบนะครับน้องๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เข้าออเดอร์ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ไปเรื่อยของพี่อัยนี่หมายถึงว่าคนที่มาเรียนรู้เรื่องของ The Final ของพี่อัยแล้วไปไปเข้าแท่งอื่นๆ ซึ่งมันไม่ใช่แท่ง The Final นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคอื่นนะฮะ เทคนิค The Final แล้วไปเข้าในแท่งอื่นๆที่ไม่ใช่แท่ง The Final นะครับ มันทำให้เราเสียระบบ ระบบที่ถูกวางไว้นะครับ มัน มันจะรวนไปหมด เพราะอะไร อยากจะเข้าแท่งไหนก็เข้า ถูกต้องไหมครับ อ่า เราเรียนรู้เรื่องไหนนะครับ แล้วก็ตั้งใจวางแผนนะครับ วางระบบไว้ว่า จะเทรดที่แท่งไหน ก็รอเข้าแท่งนั้นไปเลย นะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเข้าไปเรื่อยนะฮะ ถึงแม้จะอยากเข้าเหลือเกินนะครับ มันจะทำให้ ในเซตถัดๆไปเนี่ย เราอยากจะเข้าแท่ง แท่งไหนก็เข้า มันไม่ใช่แท่ง The Final นะครับ โอกาสที่ที่จะ ทำให้เราเสียระบบมีสูงนะครับ ไปไปมาๆก็จะ รวนไปหมด นะครับ รวนไปหมด ก็รอนะครับ รออย่างเดียวครับ หลังแท่งนี้เป็น The Final ครับ ด้านล่างมีแรงซื้อ ข้างบนมีแรงขาย มองเห็นกรอบชัดเจนนะครับ มีการยืนยันแนวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นแนวของแท่ง master bar ด้วยนะครับ ที่ ลูกลูกของมันวิ่งอยู่ในนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนกรอบแนวรับแนวต้านดีๆนี่เองนะครับ เอามาครับครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้นะฮะ ได้ทางไหนก็เข้านะฮะ มาครับ กดแล้วครับ มาดูจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ บวกไปวันนี้เยอะพอสมควรนะครับ แท่ง The Final นะครับ เป็นกรอบของแท่ง master bar นะครับ แล้วก็มี doji อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป องค์ประกอบครบนะครับ ไม่กดไม่ได้นะฮะออเดอร์นี้ แพ้ชนะว่าไปตามระบบนะครับ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเราวางระบบไปแล้วนะครับ ว่า The Final เราจะกดในแท่งนี้ มันต้องเป็นแท่งนี้นะครับ เราจะไปกดในแท่ง ที่ไม่ใช่ The Final มันจะเสียระบบนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้น้องๆที่เข้ามาเรียนเรื่อง The Final นะ นะครับ เทคนิคอื่นไม่ไม่รู้นะครับ พี่อัยไม่รู้ แต่ว่า เรื่องของ The Final มันต้องเป็นแท่งนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นี่แหละนะครับ น้องสวัสดีครับผม